พ่อค้าเมียสวยอ่ะเนี่ย
ฮะ
เมียพ่อค้าเหรอ
เจ้านายครับผม
เอาเหรอ
บอกว่าเจ้านายดีกว่าครับผม
อ๋อเจ้านาย
ครับผม
ห้ามพูดว่าเมียอ่ะ
ครับผมไม่ได้ครับผม
เจ้านายสวยอ่ะเนี่ย
ถึงพูดเล่นผมก็ดีใจครับ
<laughs>
<laughs>
กินอะไร
กินอะไรกันพี่นุ้ย มาเนี่ยป้าน้อย
นี่ไงก๋วยเตี๋ยว กินตลอดทุกวัน
กินในห้องก็เดินกิน
ทั้งละครอะไรไม่รู้
อะไรนะ
มีละครละครอะไรนะ
อ๋อ
ท้อ
โอ้ยท้องกระตัง
มาทำหรอ มาตีเพื่อเวลาเจมาแล้วปุ้งปุ้งปุ้ง
งานอะไรครับผม
งานก็แบบ
อ๋อครับได้แล้วครับ
คุยงานก็
ต่อเลยครับผมเอาอะไรดี
หนูเอาแบบนี้
พิเศษเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
กินก่อนลงนะ
เออพูดถึงวันศุกร์
ใส่ผงพิเศษดิ
ของคนเลิก
เออผงพิเศษแต่ว่าแล้ว
พี่ <laughs> รอด้วยวันนี้กิน
ครับผมรอครับครับผมสัญญาว่ารอครับ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
นี่เจ้านายเขาอยู่นี่นะพี่ปุ๊ก เขาบอกทำให้สิ
ครับผมเจ้านายไม่ใช่แฟน
เองก็ใส่ถือไหม
หกขวด
สองช้อนพอนะครับพี่
สองช้อนพอ
หนูว่าช้อนเดียวก็เยอะแล้ว
พ่อค้าคอแห้งอ่ะกินน้ำทั้งวัน
<laughs> อ๋อ อ๋อที่คอแห้งไม่ใช่ชูรสครับผม
อะไร
กัญชากับใบกระท่อมครับผมในหม้อครับครับผม
อ๋อ มันไม่ใส่เยอะหนูจะได้อารมณ์ดีๆอ๋อสองโลสองโล
สองโลสองโลครับผม
เขย่าไม่เขย่าไม่ได้ยังไม่ขึ้น
ไม่เอาอย่างไรพี่เอ
เออให้ขย้ำไง
ยังไม่เคยเขย่า ไม่ใช่มันไอ้นี่ไง
วันนี้งานเยอะเนาะ ยุ่งไหมวันนี้
ยุ่ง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 
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่มาเคสแรก
อืม
คิวแรก
เอาบะหมี่แห้งสิโล
ครับผม
จังเลย
มันไม่เอาตะเกียบหรอ
เอาไปที่แล้ว พี่เอซื้อดินกันไหม ดินก้ามปู
ดูที่ไหน
ที่นั่น อ่าห้ากิโลสามสิบบาท
กิโล
เอาสักยี่สิบโลไหมห้าตรงไปห้าไป
ไม่ไม่กำลังคิดอยู่ กำลังคิดอยู่ว่าไอ้ดินตาลิงอะถุงละกิโล
ดินก้ามปู
ก็ดินเนี่ยตาลิงไอ้ดินตาลิงก็ไม่ดินก้ามปู
มา นี่มันดินก้ามปูรัวๆเขามาก้ามปูอ่ะ
บะหมี่บะหมี่แห้งใช่ไหมคุณพี่
ค่ะแห้งเดียวก็หมูนะ
ครับผม หมูครับผม ชามเดียวใช่ไหมครับ
กินอีกปะ
นี่ครับขอบคุณมากครับผม
นะคะ
พ่อค้าถ่ายวิดีโอด้วย
ครับผมผมจะเอาไปประจานในเพจผม
อ๋อ
ครับผม
พ่อค้าจะไปประจานในเพจ
ครับผม กดเข้า กดเข้าไปดูใน พิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวเศรษฐีครับผม
อืม
ครับ เมื่อวานนี้อัดยาวเกินไปลงไม่ได้ฮะยังไม่ได้ไปตัด
นานใช่ปะ
ครับมันนานเกินครับผมเลยลงไม่ได้เลยเมื่อวานเสียดาย
ไม่ใส่น้ำไม่หน่อย
ลูกไม่ได้กินน้ำเยอะเลย อ๋อเอาน้ำมา เอาน้ำมาให้ตัวอีกนิดนึงก็ได้ พ่อค้าขอน้ำนิดนึง
ครับผมได้ครับผม
ใส่เยอะเกินหนูกินไม่ได้
ครับผม
ดูก่อน
เอามาลาไหมครับคุณพี่ เอาเนาะ ครับผม
เออไม่กินมะระ
ไม่ชอบของขม
เรียกแก้ตังค์ให้ด้วยนะ เออ
มันมีสองข้าว
พี่เราก็เอาเกาเหลาเกาเหลาน่องอย่างเดียวอะใส่มะระอย่างเดียวนะ
ครับผม
ถุงงอกไม่เอา
ครับผม เกาเหลาเป็นเกาเหลางอกไม่เอาเนาะ
ค่ะ
เกาเหลานี่ใส่ถุงเนาะคุณพี่
ไม่เอาใส่ชาม
ใส่ชามเนาะ ครับผม
น่องอย่างเดียวนะ
น่องอย่างเดียวครับผมเลือดไม่เอา
ไม่เอา
ครับผม
กินอะไรดี
ขอบคุณครับคุณพี่
ไม่